ลอยอ่ะเหรอ
เออนั่งอย่างเงี้ยจะตีไปปอ
ได้เวลานะครับน้อง
กูต่างฟังเพลงตอนขี่รถ
ๆมา เรากลับบ้านกันดีกว่า
แล้วเสียงมันจะดังก่อนสิเนี่ย
ดังหน่อย
เพราะว่ามันอยู่ในสายหูฟังมันก็
มันก็ดึงได้ยิน
ได้ยินเบา แต่ก็
เบา เบาแต่ก็ถือว่าได้ยินอ่ะ
เอาก็ยัดใกล้ๆหูอ่ะยัดบนหูเลยนี่
เฮ้ยมึงมาส่งเหรอวะนี่
ทำไมพี่ต้องเรียบด้วยนะเป็นได้
ฮะ
อ๋อแถวอู้เนาะ
เออ เผื่ออู้มันจะได้ยินไง นะครับตอนนี้เราก็กลับบ้านเลยนะครับน้องๆ กลับบ้านเลยไหมเหรอ
ฮะ
กลับบ้านเลยนะ เอ้ยปอบกลัวมึงกำดีกว่าว่ะเดี๋ยวตะกร้ามึงฮะ เว้ยกลางนี่นี่
แม่ตะกร้า
สั้นแล้วนะ เนยเฮ้ยเอ็มสแลดสวยว่ะ
เอากระจกลงบิดฟัง ก็ต้องเอา
สบองกินแหละ นะครับตอนนี้เราก็มา ออกจาก ตรงนะครับออกมาซื้อ ของใช้ทั่วไป นะครับ ออกมาซื้อน้ำมันนั่นเองเป็นน้ำมัน UDP น้ำมัน UDP น้ำมันของรถดูดนะครับรถดูดข้าว โอ้รถน้องมานะครับ110เดิมเลย รถน้องมาวันนี้ เจือดเจือด นี่ รถน้องมาซะเลย นี่ สวยงาม หาซื้ออะไรกินข้างทางไม่กูแดกอะไรล่ะ ปอบ ซื้อมะม่วงดองคนนั้นไป
มีไปยังครับยังไงตัวเดี๋ยวเขาล้อสามตก
เออจีโร่ แกนั้นรับไปแล้ว
มีไปยัง เอาสายคิ้วที่เราแจ้ง
ลุงนั่นแกจีหว่าจ้าเร็วก็ได้
มีใครไปของกันเอง
ฮะ
มีใครไปของ
มีบีกับลุงน่ะเนาะ
สองคนเลย
เออ
เจ๊กันแย่งอ่ะ
ฮะ
ขับรถไถอ่ะนะ
เอออะไรเนาะ
ก็คือนั่นแหละของเราหรือว่าไง
เขาตัวเก่า
ถ้ามาเลย ดูมันดับเป็นล่างไงก็ยัง
400,000 ไป
ฮะ
400,000 ไป รถดูดกันน้อยๆเนี่ยเบียดกันใหญ่ มึงหันให้ที่บ้านน้าหันก็ได้รวมกันทั้งหมด200,000 กว่าหรอ เดี๋ยวกูจอดใส่เสื้อนี่เข้าเซเว่นเดี๋ยวก่อนป่องแขนตา
เสียงก็จะเข้าแล้วสิ ชักยาว
จักยาวเลยนะ โอเค เบาได้นะตังนี่ ไปสั้นยาวๆกันเลยครับพ่อแม่พี่น้อง ยืนพื้นสัก100ชิวๆไป ลูกคันนี้มัน เตอร์เดิมเดิมเดิมทุกอย่างอะแต่มันวิ่งได้อะ เพราะไม่รู้ว่ามันหมกเคี้ยอะไรมาหรือเปล่า มันวิ่งได้เลยแหละ100อะชิวๆดู นะ นะ100เองนะ ชิวนะดูนะ เฮ้ยกูเบื่อชิบหายเลยคนแก่เนี่ย ออกมาดีจังเลย ต้องรีบหน่อยเพราะว่ารถเดี๋ยว ดูดข้าวไม่ทันนะน้องๆนะ รีบหน่อยรีบหน่อย รอยเหี้ยเลย เดี๋ยวก็จะยืนพื้น100สักหน่อยแต่นี่มันบิดนิดเดียวเองนะดู ดูบิดได้เยอะเลย เห็นไหมบิดได้อีกตั้งเยอะ แตกแล้วครับพ่อแม่น้องนะตอนนี้ผมได้แซงมาแล้ว นะลากให้กล่องตัดมาเลย ตัดไปเลยครับน้องๆ ตัดหนึ่งสเต็ปไปหนึ่งทีเล่นโค้งไปหนึ่งสเต็ป ชิป นี่เล่นโค้งหนึ่งสเต็ปนี่ ยาวไป เย็ดนี่ แต่มาวันนี้ไม่มีอะไรมาก ทางการมาถ่ายคลิปเล่นๆเฉยๆจาก มาถ่ายคลิปจากตรงนู้นจากตรง ที่ไปซื้อน้ำมันอ่ะ กะจะถ่ายตั้งแต่จากขี่จากบ้านไปแล้วแต่ว่าไม่ได้ถ่ายนะครับ ลืมกดถ่ายนะพวกนี้ ชิวๆนะครับตอนนี้ขี่เป็น90ยาวไปยาวไป ของแต่งมีเล็กน้อยๆนะครับรถคันนี้ ดีเลย์มีอะไร น้อยๆ นี่ ชิวมากนะครับเราขี่รถได้ชิวมากแม้รถไถจะมา มันจะมาตัดหน้าแต่ก็ตัดไปเนี่ย ถึงละตอนนี้จะถึงละ แม่งขับรถโคตรชิวไอ้สัส มึงดูการแต่งตัวดิโอ้โหมันวิลลี่กูดมากเลย เจสาว เอ้ยเจอจริงด้วยเฮีย นี่ครับไฟเลี้ยวแตกนะวันนี้ เอ้ย
ใคร
ฮะ
ใครไม่รู้
โอ้โหเหมือนกันวะ
มันม่วน
ก็บอกเลยสาว
แล้วก็
โอ้โหพ่อมึงคิดจีบได้เลยนะ สนใจไปส่งพี่ตรงก็พ่อ
นะ
สนใจไปส่งพี่ตรงก็
ก็
ไปส่งพี่ตรงก็จำละ
ก็เบียดก็
ฮะ
เบียดก็
เฮ้ยบอกเขา มัวจากตังเดินไฟก็ เออเข้าไปตั้งนั้นเนาะ น้อยเดียว
อยู่ติด
ลองไปวัดไหมรถก็ได้นะพี่จิมรถกับสีส้มนะ
เดี๋ยว
มันขี่เหมือนมันอืดๆยังไงหัว
อะ
ไอ้ฝน
ก็
ไอ้ฝน อะไร หันหัวนะบ่เจ้า
มันหลงนั่นเลย จ้ะ ที่เองก็เปลี่ยนก็
อุ้ย ไปวัดไหมรถกันสีส้มมือจิม
ฮะ
ไปขี่ตัวก้นรถกันสีส้มมือจิม เดี๋ยวลองพอว่าหน้าไม้มันตัวใด เอาหมวกกันน็อกไว้ก่อนกะ เดี๋ยวไปไว้บ้านก่อน เจ็ดร้อนเดียวแม่ง790ไอ้กูชอบอยู่อ่ะ เดี๋ยวเปียตังไปไว้นี่ก่อน ไว้บ้านนี่
รถคันนี้มันจะมีปีเอฟเฟิร์นแต่งแต่งเก่านะ
ฮะ
รถที่เรียกว่าตีเอฟเฟิร์นแต่ง
เออรุ่นเนี่ย กูหลักของเอากูไปแต่งก่อนเดี๋ยวก่อนฟอง
แต่งงานไม่ใช่เฟิร์นแต่งดีกว่าก็
อันนั้นมันเอาไปแหลกมา
ได้กี่
เอาป่าหวานไปแหลก